สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ นี่ สบายสบายสไตล์ยายพรมาแล้วจ้า ไม่รู้แมวใคร มีปลอกคอด้วย หนีมาเที่ยวเล่น เมียว แมวแมวแมว มาจากไหน มาจากไหนลูก มีเจ้าของนะเนี่ย มีปลอกคอด้วยเนี่ย เมียว ดูนอน อารมณ์ดีเฉยไม่กลัวนะ เชื่องมากเลยอะ ไม่รู้แมวใครมาจากไหนไม่รู้ แมว ตาเอ๋ มาจากไหนลูก หืม เนี่ย เขาเชื่องมากเลย เขาไม่กลัวเราเลย ขนาดเราแปลกหน้าเขายังไม่กลัวเลย ไม่เคยเห็นกันนะ ไม่รู้มาจากไหน เมียวเมียว สวัสดี สวัสดี แมวหลงมา ที่นี่แมวหลงเข้ามา หลายตัวค่ะ หลงเข้ามาแล้วก็ เขาแวะมาเที่ยว แล้วเขาก็กลับ เดี๋ยวดูเขา ว่าไงตัวเอง นี่ค่ะ โอ้ ตกใจแล้วไม่ต้องตกใจเราไม่ทำอะไรหรอก ดูดิ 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 ดูดูค่ะ มีความน่ารักในตัว เป็นธรรมชาติของสัตว์ เนี่ยมีเจ้าของนะ เขามีปลอกคอด้วย มีความสุขจังเลยเนาะ มีความสุขไหม <laughs> เขาทำเหมือนกับว่าเป็นบ้านเขาเลยเนาะ เขา เนี่ย เขาเชื่องมาก สวัสดีค่ะ แมว มาจากไหนคะ เวลาถ่ายวิดีโอชอบมีเสียงดังแบบนี้ขึ้น มอง พอดีเรากำลังกินอาหารอยู่ค่ะ เขาได้กลิ่นอาหารเขาก็เลยแวะมา เขามองหากลิ่นอาหาร เนี่ย มีเสียงนกกาด้วย เหมียว ไหนดู อย่ากัดนะ เนี่ยเขาเชื่องมากเลยค่ะ เนี่ย เขาเชื่องมาก อย่ากัดเรานะ น่ารัก ทักทายกันนะ รู้ไหม เราไม่ทำลายกัน เราเมตตาต่อกัน เราอยู่ร่วมโลกกันได้นะคะ อืมอืม ดูดิ เขาเชื่องมากเลยอ่ะ เขาคิดว่าเราเป็นเจ้าของเขาเหรอ <laughs> เหมียว จ๊ะเอ๋ เออ ดู เหมือนบ้านตัวเองเลยเนาะ เป็นยังไงตัวเอง เขาไม่กลัวเนาะ ขนาดเข้ามาต่างถิ่น เห็นเราต่างหน้าเขายังไม่กลัวเลยอะ เห็นแล้วคิดถึงน้องเหมียว น้องเหมียวตัวนั้นน่ะ ที่ยายพรเคยถ่ายคลิปลงนะคะ พอดีเขาเสียชีวิตไปแล้ว ที่ ยายพรเคย ลงคลิปนะคะ เขาเสียไปแล้ว เห็นแล้วก็คิดถึงเขา เหมียว อ้ำขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยเร็วๆเมียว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  เมียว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  โอ้โหโอ้ โอ้ ไปละ ไปละ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ แมวใครมาเอาไปนะคะ ไม่รับเลี้ยง <laughs> มีเจ้าของ เจ้าของแมวเห็นคลิปนี้ เอ่อ มา เอาน้องเหมียวไปด้วยนะคะ <laughs> ดู ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมชม มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนทุกๆครอบครัวค่ะ วันนี้ยายพรต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็พามาชมน้องเหมียวดูดูยืด ก็นี่ค่ะ น้องแมวมาจากไหนก็ไม่รู้ เจ้าของเห็นคลิปมาเอาไปด้วยนะ <laughs> มีความน่ารักในตัวเนาะตัวเองเนาะเชื่องมากเลยอะไม่กลัวเราเลยอะก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องสบายสบายสไตล์ยายพรเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายพรต้องขออนุญาตลาไปก่อน ก็เฮงๆปังๆมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกๆคนทุกๆครอบครัว หายเจ็บหายจนร่ำรวยเงินทอง กันทั่วหน้าทุกคนทุกครอบครัว